สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ คลิปที่ 2ของวันนี้เนาะ EP ที่ 2ของวันนี้นะคะ มีจริงๆมี topic 2 topic ให้เลือกนะคะว่าจะเอา topic อะไรดีนะคะวันนี้ topic แรกนะคะเป็นพลังงานที่ ก็ค่อนข้างดีนะคะก็คือ นิสัยเนี่ยนะคะนิสัยแปลกประหลาดของคุณหรือนิสัยส่วนตัวของคุณนะคะ ที่คุณมองว่าแปลกประหลาดที่คุณมองว่าตัวคุณ มีนิสัยแบบนี้ เขามีมุมมองทัศนคติต่อนิสัยคุณยังไงคือเขาชอบหรือไม่ชอบดีกว่านะ เขาชอบนิสัยที่แปลกๆของคุณหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่ากับอีกหัวข้อหนึ่งนะคะก็คือ ใครที่จะเข้ามาเพื่อเอาผลประโยชน์กับคุณนะคะเป็น timeless เนาะ pick a card timeless ละกันนะคะเข้ามาดูช่วงเวลาไหนก็ได้นะคะที่คุณสงสัย หัวข้อนี้นะคะแล้วเข้ามาถามเช็คได้ตลอดนะคะไม่ว่าจะเดือนหน้าเดือนไหนนะคะถ้ากดเข้ามาเจอคลิปนี้หรือมาดูมาฟังคลิปนี้ก็ คุณสามารถเล่นได้นะคะ โอเคงั้นเรามาทำข้อแรกดีกว่า นะคะใครจะเข้ามา หวังผลประโยชน์กับคุณนะคะ เอาหัวข้อ negative ก่อนแล้วกันนะคะ ข้อที่2 EP 2ของวันนี้เป็น Pick a Card Timeless นะคะใครจะเข้ามาหวังผลประโยชน์คุณอาจจะเป็นราศีธาตุละกันนะคะจะไม่ค่อยดูรายละเอียดอย่างอื่นมากนะคะ ถ้าเห็นอะไรอ่านได้จะอ่านแต่ถ้าเกิดไม่เห็นแสดงว่าให้ดูแค่ราศีธาตุเท่านั้นว่า เขาจะเป็นคนที่เข้ามา หาผลประโยชน์กับคุณเรื่องอะไรนะคะลักษณะ เขาเป็นคนแบบไหน ราศีอะไรธาตุอะไรที่เด่นนะคะ ในกองที่คุณเลือกนะโอเคกองที่1อันนี้นะคะกองที่2อันนี้กองที่3อันนี้ เราจะเริ่มกันที่กองที่1เลย Four of Wands เป็นคนในครอบครัวของคุณนะ Six of Wands เอเป็นคนในครอบครัวเหรอ เดี๋ยวนะคะ ตีได้สองอย่างนะสองใบนี้ออกมาหนึ่งเป็นคนในครอบครัวได้นะคะ เพราะว่าสี่ไม้มันคือครอบครัวเนาะ Six of Wands หกไม้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานแล้วอาจจะเป็นเจ้านายคุณนะคะคำว่าผลประโยชน์ตรงนี้มันหมายถึงว่าเหมือนกับยื่นหมูยื่นแมวก็ได้นะคะ กรณีนี้ก็คือว่าเหมือนกับว่าเขาต้องการให้คุณทำงานอย่างหนึ่งให้คุณให้เขาเนี่ยแต่ก็จะมีข้อแลกเปลี่ยนหมายถึงว่าหรืออาจจะให้งานคุณมากนะคะ แต่ว่าผลตอบแทนอาจจะน้อยอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ มีการเอาเปรียบในความสัมพันธ์ได้นะคะแต่เป็นคนที่เขา คนที่ชอบมาผลประโยชน์กับคุณ คนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงและประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็อาจจะเป็นญาติพี่น้องคุณก็ได้นะคะ ได้หมดเนาะ เจ้านายญาติพี่น้อง แต่หน้าเด่นๆเลยน่าจะเป็นคนในครอบครัวคุณนะ ที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว คุณก็ดูว่าญาติพี่น้องคนไหนประสบความสำเร็จแล้ว คนคนนั้นแหละจะเข้ามาเอาเปรียบคุณ มาหาผลประโยชน์นะTen of Swords เห็นไหม เขาทำให้คุณแบบว่าไม่เหลืออะไรเลย เจ็บนะคะ10ดาบนะ